เสียงพูดปิด
สวัสดีครับพบกับผมกล้าไท้บันเทิงวันนี้ผมมารีวิวแอป Be My Eyes นะผม อันนี้ผมเพิ่งเคยเล่นเคยเล่นครั้งแรกนะผม
เสียงพูดเปิดอยู่
ไปดูกันเลย
ตัวควบคุมสื่อ เพลง แบตเตอรี่ เวสเซ็ตการตั้งค่า นาฬิกา ปฏิทิน โฟลเดอร์ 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 utility โฟลเดอร์การถ่ายภาพ สามแอป แตะสองครั้งเพื่อเปิด ใช้ สามดี กำลังเปิดโฟลเดอร์การถ่ายภาพ ปัดขึ้น หรือลง กล้อง รูปภาพ Be My Eyes แตะสองครั้งเพื่อเปิด ใช้ สาม ดี Touch เพื่อแสดงการทำงานหน้าจอโฮม
อ่ะ Be My Be My R Be Be My Eyes นะผม สะกดด้วย
โหมดการแก้ไข
อ่ะนะ
ตัวอักษร B E Y
ตัว P ใหญ่ B E แล้วก็วรรคแล้วก็
M Y ยังคี
M Y M Y วรรคแล้วก็
Y Y E E Y E Echo
E Y E S นะฮะ
S Sierra Be My Eyes Clear ปุ่ม
อ่ะ
Take Picture ปุ่ม
มันมีแท็บอยู่
รายการแท็บขอความช่วยเหลือ ปุ่ม เลือกอยู่ ชุมชน เรียน การตั้งค่า การตั้งค่า ปุ่มท้าห้าจากห้า
มันมีห้าแท็บนะผมผมก็เลือกแท็บ
เลือกอยู่ Be My Eyes ปุ่มท้าสองจากห้า
Be My Eyes ถ้าเป็นแท็บ
ขอความช่วยเหลือ ปุ่มท้าหนึ่งจากห้า
อ่า ถ้าเป็นแท็บของความช่วยเหลือ มันจะเป็นการโทรหาอาสาสมัครนะครับผมให้เราช่วยทำอะไรต่างๆนะฮะ
เลือกอยู่ Be My Eyes รายการแท็บขอ Take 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 Picture ปุ่ม
อ่ะ take picture นะผมผมจะลองถ่ายภาพ ดูฮะ ปั๊บ
Take Picture ไม่ให้เลือก Analyzing Picture Please wait ในภาพเป็นคนถ่ายรูปตัวเองผ่านกระจกที่สะท้อนภาพ มีความมืด และเห็นเพียงเงาของหัว และมือที่ถือคีย์บอร์ดสีขาว พื้นหลังเป็นโครงสร้างเหล็กและหลังคาที่ทำจากเหล็กเช่นกัน แต่ภาพไม่ชัดเจนเนื่องจากมีแสงน้อยและโฟกัสไม่ตรงจุด
อ้าวงั้นเอาใหม่ฮะ เอาใหม่
Take Picture ปุ่ม
ปึ๊บ ผมจะหันหน้าผมจะหันหน้ามาทางที่มีแสงนะ ผมก็จะถ่ายภาพตัวเองนะฮะ
Take Picture ไม่ให้เลือก Analyzing Picture Please wait ในภาพเป็นเด็กผู้ชายกำลังนอนอยู่ใต้มุ้งที่มีลวดลายหัวใจสีชมพูอ่อนบนพื้นหลังสีขาว มุ้งมีสีชมพูอ่อน มีแสงไฟเล็กๆ สองจุดสองผ่านมุ้ง ด้านล่างของภาพเห็นมือเด็กกำลังจับอะไรบางอย่างที่ไม่ชัดเจน แสงในภาพค่อนข้างน้อย ทำให้ภาพมืด และรายละเอียดบางอย่างอาจไม่ชัดเจน
โอ้โหอันนี้ผมนอนอยู่ในห้องผมนะ ผมไม่ใช่เด็กนะ <laughs> ผมชอบที่มันบรรยายภาพได้นะ ผมชอบมาก โอเค ประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิวแอป Be My Eyes นะผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สำหรับคลิปหน้าเจอกับผมได้ใหม่ สวัสดีครับ
กำลัง